เนี่ยมีขนาด 5 กรัมนะคะ ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะกว่านะคะ ตัวนี้ก็คือสำหรับคนที่ ถ้าเคยทานมาแล้ว 1 ช้อนโต๊ะนี่ทานได้เลย ใส่ในกาแฟใส่ในเครื่องดื่ม พวกนี้ได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ทำเขาเรียกว่า ketogenic นะคะ ก็คือเป็นการลดน้ำหนักด้วยวิธีการของคีโตนก็คือใช้ตัวไขมันนะคะ มาเป็นตัวช่วยในการที่จะให้ร่างกายของเราเนี่ย เขาเรียกว่าเกิดการคำสั่ง เกิดคำสั่งเกิดการเรียนรู้ว่าให้ร่างกายของเราเนี่ยนำไขมันออกมาย่อย ออกมาเผาผลาญเพื่อที่จะได้ลดตัวไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายของเรา นี่ เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการกระตุ้น เป็นการเตือน เป็นการบอกกล่าวร่างกายของเราว่า ควรที่จะใช้ไขมันในการที่จะมา burn ให้เป็นพลังงานแล้วก็มาใช้ให้กับร่างกายของเรานะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เราอ่ะจะใช้เขาเรียกว่า ใช้คาร์โบไฮเดรตนะคะ ใช้คาร์โบไฮเดรตก็คือการที่เรากินข้าวกินแป้งอะไรอย่างเงี้ยร่างกายเราก็จะจดจำว่า เอ้ย ไม่ต้องไปใช้ไขมันนะ เราสะสมไขมันเก็บเอาไว้ก่อนนะ ให้ไปใช้พลังงานที่ได้จากแป้ง ให้ได้ไปใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตมาใช้ ดังนั้น ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ร่างกายเรามันจดจำแบบนี้ใช่ไหม ก็คือว่ามันจะไม่เอาไขมันนะคะ ที่พอกตามส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยนำออกมาใช้เป็นพลังงาน ดังนั้นจึงเกิดการสะสม fat ในร่างกายเรา นี่ ร่างกายเรา